สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่องอะไรครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ช่องอะไรครับ
นี่คือช่อง The Transition นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ
อันนี้คลิปแรกใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อันนี้คลิปแรกจะมารีวิวกล่องเบเบดพร้อมสนามก่อนนะครับเพื่อนเดี๋ยว อี พี สองก็จะมา เล่นแข่งกับคุณลุงนะครับ อี พี แรกจะมารีวิวครับมีมีกี่ตัวครับเบเบดเปิดกล่องให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
นี่นะครับ เปิดมาเราก็จะเห็นเห็นที่ชูดก่อนเลยนะครับ ที่ชูดเบเบนะครับ
โอ้โหที่ชุดเบเบดว่ะ
เราก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
อืม
นี่นะครับคือเบเบของเรานะครับ
โอ้โหเบเบดเยอะมากเบเบดมีกี่ตัวครับเนี่ย
สำหรับใคร ประมาณแปดตัวครับ
อือเปลี่ยนสีได้ไหมครับ
ก็มันมันเปลี่ยนสีอยู่
เราสามารถ adapt เราสามารถเปลี่ยน adapt เปลี่ยนหัวเปลี่ยนตัวได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันสามารถเปลี่ยนลำตัวใส่แบบไหนก็ได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนส่วน
โอ้โหเท่จังเลยอันนี้ซื้อมาแพงไหมครับนี่
ด้านล่างได้ด้วยนะครับ
โอ้อันนี้ซื้อมาหกร้อยกว่าบาทนะครับเพื่อนๆนี่ครับดูกล่องเท่มากนะครับเพื่อนๆนี่
ใช่ครับใช่ครับ สำหรับใครเนี่ย ผมจะให้ดูแบบตัว แต่ละตัวกันเลยนะครับ
โอ้โหเท่มากอันนี้ตัวอะไรครับ
นี่นะครับ สำหรับใครที่รู้นะครับ ชื่อของเบเบแต่ละตัวนะครับ ให้เขียนชื่อชื่อไว้ตรง ให้เขียนชื่อชื่อไว้ที่เม้นเลยนะครับ
อืม
นี่ นี่นะครับตัวที่สอง
อันนี้สนามสวยมากนะเพื่อนนี่ครับ
วันถ่ายนี่ก่อน นี่ตัวที่สอง
อ๋อ
อันนี้นะครับ
อันนี้มีรีวิวเบเบใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วลองชูดให้เพื่อนดูสักตัวดิ ลองชูดให้เพื่อนดูดิลองชูดลงสนามดิ
โอเค โอเค
เพราะ อี พี แรกเราจะมารีวิว อี พี สองจะมาเล่นกับลุง แข่งกับลุงหน่อยเออประกอบหน่อยประกอบหน่อย
แป๊บนึงนะ นี่นะครับ ให้เราเนี่ยทำการ เอาส่วนนี้นะครับทำการพลิก อันนี้ก่อนนะครับ ส่วนหัว แล้วก็ส่วนลำตัวนะครับ
อืม
สีไหนก็ได้นะครับ มาต่อกันแล้ว แล้วก็หมุนนะครับ และจากนั้นก็เอาชิ้นส่วน
นี่เป็นไง
ด้านล่างสุดครับ มาต่อ เกาะ
นี
กันแบบนี้เลยนะครับ
่ โอเคช่วยให้เพื่อนดู
ส่วนที่เหลือนะครับ ให้ให้เราจะเอาให้เราเอาที่ชุดมาต่อกันได้เลยนะ
โอเค
เอาที่ชุดแบบไหนดี
เออ แบบไหนก็ได้ช่วยให้เพื่อนๆดูดิ อี พี แรกจะชุด รีวิวเบเบด แกะยากจังเลย นี่เป็นไงล่ะ
นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ด้านจับนะครับวิธีใส่ด้านจับนะครับ
โอ้โหว่าก็
ก็ให้ทำการ กดตรงนี้นะครับ
อืม
ทำการดึงกดลงครับ และจากนั้นก็ใส่เข้าไปแบบนี้ และจากนั้นก็
อืม
ปล่อยครับ
อืม
นี่นะครับ ก็เราก็จะได้ฐานจับแล้ว
เออโอเค
และให้เราเนี่ยครับให้ทำการใส่เข้าไปแบบนี้ และทำการหมุน และจากนั้นก็เตรียมชูด
เออชูชูเลยช่วยให้เพื่อนดูสิ
ชูดได้เลยนะครับเดี๋ยว
<laughs>
มันสามารถใส่ได้หลายด้านนะครับโอ้ย จะด้านซ้ายก็ได้หรือด้านขวาก็ได้ ผมแค่มาลองใส่นิดหน่อย เอาละ
โอเคชูดิ
ให้เรานะครับทำการติดแบบนี้ก่อนอย่าให้ไม่ดังกึกนะครับ ตามที่เพื่อนของผมสอนมาเลยครับ
โอเค
และจากนั้นก็ให้ทำการ ชูดได้เลยนะครับซึ่งก่อนการแข่งนะครับจะจะต้องพูดแบบนี้ก่อนนะครับ
โอเค อ่า
three two one go shoot เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่คุณก็ชูดให้มันลงสนามดิเอาใหม่คันนะครับเพื่อน
test สอง test สองนะครับ three two one go shoot
นี่โอ้โหเท่จังเลย
แต่ละตัวนะครับจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ
นี่นะเพื่อน อี พี แรกเขาจะมารีวิวลูกคาง พบกันใหม่อี
เบเบด
พี หน้าอย่าลืมกดติดตามช่องอะไรด้วยครับช่องอะไรนะ
ซ่อง ซ่องเดอะเทนเซเว่นเอ้ยซีชั่น
อืมโอเค
เดอะเทนซีชั่นนะครับ